สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหา มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้มาเจอกันแล้วขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสีได้รจนาไว้เป็นบทขัดเบื้องต้นแห่งคาถาชินบัญชรว่า ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้รจนาไว้ณเบื้องต้นจงลงมาปกป้องคุ้มครอง เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หวังสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงมา สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านนะครับ วันนี้ เช่นเคยนะครับพ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนย เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยที่คลุกเคล้าด้วย ผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ วันณะท่านจะออกเหมือนสีผิวมะกอกสุกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ สีผิวมะกอกสุก ดูแล้ว รู้สึก งดงาม จับรู้สึกมีพลังนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานี้ให้เป็นองค์ครูเลยทีเดียวนะครับองค์นี้ เราดูสีผิวท่านนะครับเนี่ย ถ้าเราเห็นมะกอกสุกนะครับมะกอกสุกที่หล่นจากต้นไม้มาอยู่ตามพื้นดินในช่วง หน้าเกี่ยวข้าวเดือนสิบสองเนี่ย พ่อใหญ่มหาจำได้นะครับนี่พ่อแม่ให้เราไปเก็บมะกอกสุกมาตำมะละกอ ช่วงพักเที่ยงนะครับเกี่ยวข้าวที่นาเนี่ย มะกอกสุกอยู่ที่ โพนนา ภาษาอีสานก็เรียกว่าโพนนาเพื่อนๆ เอฟ ซี คงรู้จักนะครับโพนก็คือเป็นจอมปลวกใหญ่ๆ ขึ้นตามทุ่งนาแล้วก็มี อ่าแล้วก็มีต้นไม้หน่อย หนึ่งหรือว่าต้นไผ่หรือต้นมะกอกหรือต้นสามสาก็ขึ้นตามโพนนะครับ หรือต้นมะเดื่ออย่างเงี้ย ขึ้นตามโพนนานะครับ อีสานก็เรียกว่าโพนนา พ่อใหญ่มหาจำได้นะครับแม่ให้ไปเก็บมะกอกที่หล่นลงมาจาก โพนนาที่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับสีก็อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาได้จำติดตานะครับเวลาเราได้มาอ่านตำราของครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนว่าสมเด็จวัดระฆังบางองค์จะมีผิวพรรณเหมือนสีมะกอกสุกนี่นึกภาพเห็นภาพเลยนะครับพอนึกภาพก็เห็นทันทีเลยนะครับ คล้ายกันอย่างองค์นี้นะครับเนี่ย สีน้ำตาล เข้มนะครับเนี่ย แล้วก็ลักษณะองค์ท่านนะครับ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณเนี่ย เราดูเนื้อท่านนะครับเพื่อนๆนี่ สึกกร่อนแตกหักยุบไปนะครับเป็นลักษณะการ ลงรักน้ำเกลี้ยงไว้นะครับ ดูแล้วแปลกนะครับเพื่อนๆเนี่ย ส่องในเห็นเนื้อนะครับเห็นเนื้อขาวด้านในเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เนื้อของ องค์สมเด็จที่เป็นปูนเปลือกหอย คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับเนี่ย เราจะเห็นชัดนะครับ แล้วลักษณะองค์ท่านนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเราดูเหมือน เหมือนผิวมะกรูดนะครับครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเหมือนเหมือนผิวคางคกว่าอย่างนั้นนะครับ เราดูซุ้มระฆังนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นไงครับซุ้มระฆังนี่ ม้วนยุบย่นหดเข้าไปเลยนะครับ ทั้งสองข้างนี้ได้สมมาตรกับองค์พระนะครับ เราเห็นเกศนี่อ่อนช้อยสะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆังนะครับ องค์นี้เราจะเห็นหูรำไรนะครับเนี่ย เห็นหูท่านรำไรแล้วก็มี ลักษณะพระพักตร์นี่เป็นเหมือน รูปไข่วงลีเลยนะครับ พระอุระนี่ผึ่งผายนะครับดูซอกแขนท่านนะครับเพื่อนๆ ด้านในซอกแขนนี่ม้วนยุบย่นหดเข้าไปนะครับ เป็นลักษณะเป็นพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับนี่ เราจะเห็นเป็นลักษณะริ้วจีวรนี่เป็นการพาดนะครับ เป็นการพาดผ่าน พาดจากข้อศอกแขนนะครับ มาที่หัวเข่านะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นเนี่ยลักษณะปลายพระบาทได้ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับนี่ ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับ ส่วนฐาน ฐานนี่ก็คมชัด เราเห็นเป็นลักษณะเส้นผ้าทิพย์ หรือเส้นนิสีธนะนะครับนี่เรือนรางนะครับนี่วางไว้ที่ ตรงผ้าเราเรียกว่าเส้นผ้าทิพย์นะครับเรือนรางตรงนี้นะครับ ส่วนฐานสิงห์นี่นะครับเป็นตำรับของคำว่าเป็นคมฝานนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะคมฝานเป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีขาสิงห์ลำไรทั้งสองข้างนะครับ เนื้อผ้าได้เป็นคลื่นลงมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ดูสิครับนี่ สวยงาม ส่วนฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็เป็นลักษณะ เป็นลักษณะ มีก้อนผงพุทธคุณอยู่นะครับ แล้วก็แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับเพื่อนๆองค์นี้ แร่ธาตุกายสิทธิ์มีไม่มากก็น้อยนะครับในในองค์พระ พระเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนเวลาจะสร้างพระ เครื่องบูชาท่านจะ อาราธนาเทวดาฟ้าดินชุมนุมเทวดาเทวดาในแปดหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเนี่ย มาสถิตอยู่ในองค์พระนะครับ แล้วก็รวมทั้งท้าวจตุโลกบาลนะครับ ท้าวจตุโลกบาล เรียกว่าตามรักษาทิศทั้งสี่ทางด้านทิศเหนือนี่ท้าวเวสสุวรรณ ที่ปกครองพวกพวกยักษ์ พวกยักษ์ก็พวก ทูตผีปีศาจเปรตอสุรกายนะท่านปกครองดูแลนะครับ ไม่ให้มาย่ำกรายพวกเราได้ แล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ท่านท้าวทัตตรสที่ปกครองพวก คนทัน วิทยาธรกุมพันเนี่ยนะครับที่พวกดูแลเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับในเขาในถ้ำรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเหล็กไหลในถ้ำก็มีนี่นะครับท้าว วิทยาธรนี่นะครับดูแล ส่วนทางด้านทิศตะวันตก ทางด้านทิศตะวันตกนี่ก็จะมีท้าววิรูปักษ์ที่ปกครองพวกนาคพญานาคนะครับ ที่เป็นสัตว์ ใต้ดินสัตว์ ในน้ำนะครับที่ไปด้วยอกที่ไม่ได้ไปด้วยเท้านะเป็นสัตว์ที่ไปด้วยอกก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายนะครับ ท่านก็จะปกป้องคุ้มครองดูแลนะครับ แล้วก็ท้าววิรุฬหกนะครับเนี่ย ท้าววิรุฬหกที่ปกครองพวก ครุฑพญาครุฑนะครับพวก สัตว์ที่มีปีกทั้งหลายนะครับ ที่บินได้ทั้งบินไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้เรียกว่าท้าวจตุโลกบาลเนี่ยท่านจะให้ เทวดาทั้งสี่ตนมาปกครองทั้งสี่ทิศ ท่านอัญเชิญทวยเทพมานะครับ นี่คือเวลาท่านสวดท่านจะเปิดเนตรแล้วก็บริกรรมคาถาแผ่เมตตาในมวลสารของ พระสมเด็จวัดระฆัง ดังนั้นทุกครั้งนะครับเพื่อนๆถ้าเรา เราเห็นพิมพ์พระสมเด็จ เราก็อย่าคิดว่ามันจะไม่มีนะครับ พิมพ์แปลกๆครูบาอาจารย์ท่านได้ศึกษามานี่มากมายนะครับเพื่อนๆเรารู้ เรารู้กันบางบางครั้งเราก็เห็นปราบปลายบ้างทั้งห้าวัดแต่ห้าวัดนี้ หลายท่านเราคงทราบดีนะครับวัดระฆังวัดบางขุนพรหม วัดเจตชัยโยกุสตือคุณอินประโมลเนี่ยห้าวัดเนี้ย เราก็พอนึกภาพรูปทรงสันฐานท่านออก แต่สมเด็จวัดระฆังนะครับอีกเป็นสิบวัดนะครับที่ฝั่งธน แถวฝั่งธนนะที่เจ้าพระคุณท่านสร้างแล้วก็เอาไปบรรจุไว้เนี่ย มีนะครับ เหตุอย่างนี้เราจึงเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาประวัติ แล้วเรา จำเป็นจะต้องรู้ สังคมวัฒนธรรม ผู้คนในยุคนั้นๆนะครับเราถึงจะเข้าใจการสร้างพระของเจ้าพระคุณดี ที่พูดมานี้ก็เผื่อว่าพวกเราเราจะได้ เราอย่าได้ คลางแคลงใจเมื่อเราไปเจอพระสมเด็จ ถ้าเราไม่แน่ใจมันไปเห็นเหมือนเหมือนไม่เคยเจอที่ไหน เราก็อย่าเพิ่งไปปรามาสเราอย่าเพิ่งไป สวดพระคนอื่นนะครับ ตั้งสติ อย่าเกิดจิตใจที่ละโมบโลภมากอิจฉาริษยา พินิจพิเคราะห์พิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะครับ เพราะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยท่านสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์ในแต่ละ ยุคในแต่ละพิมพ์แต่ละบล็อกแต่ละคราวแต่ละโอกาส นะครับ แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็บอกมีหลาย มีหลายแม่พิมพ์เป็นร้อยๆแม่พิมพ์เลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึง ให้เราตั้งสติให้ดีก่อนที่เราจะพิจารณา นะครับ พระเจ้ามหาก็อาศัยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่ ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังบางองค์ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นพระจริงนะครับ บางครั้งเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในที่ไม่ควรเก็บเราถึงกับฝันเห็นท่านนะครับ ฝันเห็นเลยนะครับต้องรีบไปดูแล้วก็ไปเจอจริงๆก็ก็ได้นำออกมาเก็บไว้ในที่สมควรส่วนข้างหนึ่งเลยทีเดียว เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของนามธรรมที่เรามองไม่เห็น ก็เหมือนแดดนะครับแดดนี่เรา จับต้องไม่ได้แต่เรารู้สึกร้อนถูกต้องไหมครับลม เรารู้สึกเย็นทั้งที่เราจับแต่ต้องไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็น เป็นให้เราคิดเราจะคิดว่าเป็นธรรมดา เห็นแดดเห็นลมคิดว่าเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาแต่เราไม่ได้มองอีกมิติของเขานะครับ เทวดากับผีกับมนุษย์มัน มันอยู่ใน เลเวลเดียวกันนี่แหละครับอยู่ในโลกปัจจุบันนี่แหละครับแต่เพียงว่าคนละมิติ เราไม่สามารถที่จะไปมิติของเขาได้ยกเว้นว่าเราจะมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ ไปได้เร็วกว่าแสง นะครับ ไปได้เร็วกว่าแสงขอย้ำนะครับไปได้เร็วกว่าแสงเราถึงจะเข้าไปสู่มิติเหล่านั้นได้ แต่เราพิสูจน์เลยว่าจิตเราเนี่ยเร็วกว่าแสงถึง สามร้อยเท่า นั่นหมายความว่าถ้าเราไปเร็วกว่าแสงสามร้อยเท่าในภาวะจิตของเรา เราย่อมไปสู่มิติพวกนี้ได้นะครับ ย้อนเวลาไปอนาคต เรารู้มิติของเทวดาเรารู้มิติของ ผีปีศาจได้แต่บางครั้งทำไมเราเห็นเทวดา หรือบางครั้งทำไมเราฝันเห็นเทวดาหรือบางครั้งทำไมเราฝันเห็น เห็นแบบนั้นแบบนี้หรือบางครั้งเราเห็นผีเลยอย่างเงี้ย นะครับ นั่นแสดงว่าในขณะที่ท่านเห็นมันอาจจะมีจังหวะเป็น เป็นจังหวะเวลาที่พอเหมาะนะครับ ที่มิติของเรากับมิติของผีมาเจอกันจึงเกิดช่องว่างขึ้นแต่หนึ่งในล้านนะครับน้อยที่จะเจออย่างนี้นะครับแต่ก็เป็นไปได้ตามกฎของสากลนะครับกฎของจักรวาล สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นได้ ที่พ่อใหญ่มหาพูดมาเนี่ยเราเราอย่าเพิ่งไปลบหลู่ดูหมิ่นว่า พระของเพื่อนเป็นแบบนั้นพระของเราเป็นแบบนี้ มีใครมาทักก็อย่าเพิ่งจิตตกมีใครมาบอกก็อย่าเพิ่งดีใจ แต่ให้พิจารณาเนื้อหาแท้ขององค์พระนะครับ เมื่อเราเห็นด้านหน้าเป็นอย่างนี้แล้วเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเป็นเช่นไรนะครับองค์นี้ ดูด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์ครับ เป็นเรื่องจริงเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับนี่ นี่เราเห็น นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆนี่คือ เม็ดแดงนะครับ เศษแดงนะครับเม็ดแดงเศษอิฐพระซุ้มกอกำแพง พญาศรีแจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนแหละครับเนี่ย สวยคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับเป็นเม็ดหินอ่อนนะครับเนี่ยเกิดขึ้น ตามขอบพระ งามเลยคลาสสิกนะครับเพื่อนๆเนี่ย ด้านข้างนี่ก็มนทื่อเลยนะครับ นี่เราเห็นลักษณะเป็นรอยรอยปูไต่นะครับเนี่ย มีหลุมมีบ่อเหมือน เหมือนผิวมะกรูดนะครับเพื่อนๆนี่เหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับนี่ เราเห็นก้อนผงพุทธคุณ อยู่ในหลุมเลยนะครับนี่ แล้วก็เม็ดแดงก็ติดอยู่ในหลุมเลยนะครับแล้วดูด้านหลังก็แบบ เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆหนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาด้วยใจแยบคายนะครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับไม่ได้แท้ใน ลมปากของใครทั้งสิ้นนะครับแท้ที่องค์พระของท่านนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆ พระแท้ด้านข้างท่านก็จะเป็นปกติสวยงามอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่เลอะเทอะไม่สกปรกนะครับทุกอย่างมันลงตัวมันงามเห็นไหมครับเพื่อนๆด้านข้างเนี่ย ปูนเปลือกหอยของแท้เลยนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับด้านด้านด้านข้างนะครับเพื่อนๆนี่ดูสิครับเนี่ย เห็นไหมครับอีกมุมนะครับนี่ ก้อนเม็ดพระธาตุนี่สวยงามเลยนะครับผุดขึ้น งดงามจริงๆนะครับ ลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆท่านจะเป็นเช่นไรครับ เราศึกษาไปพร้อมกันนะครับพ่อใหญ่มหานี้สายอนุรักษ์อยู่แล้วนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการสะสมของพ่อใหญ่มหานะครับแม่เหล็ก ถึงไม่กับกระโดดมาแล้วครับถ้ากระโดดมาวิ่งมาใส่เลยนี่มันก็น่าสงสัยอยู่ครับเช่นนั้นก็เกินไป ก็ต้องมาแบบพองามชะมดชะม้อยนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างในบางครั้งแต่เรารู้ว่ามีมวลสารและธาตุกายสิทธิ์ยิ่งดีเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่เห็นไหมครับท่านมาพองามนะครับ ไม่ถึงกับกระโดดมาเลยถ้ากระโดดมาใส่วิ่งมาใส่ดังปักเลยนี่นั่นแสดงว่าต้องมีต้องมีคนตั้งใจเอาแม่เหล็ก เอาเหล็กไปไว้ข้างในแน่นอนนะครับเพื่อนๆหักพิสูจน์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือเข้ามาแบบพองามนะครับ มาแบบเป็นมวลสารด้านในเขาไม่ได้มาแบบเป็นแท่ง ถ้ามาแบบเป็นแท่งนี่กระโดดใส่นั่นคือแน่นอนมีเหล็กไหล หรือว่ามีแร่เหล็กหรือว่ามี ลักษณะที่มันเกินไปอย่างนั้นต้องจงใจแล้วนะครับ แบบนั้น ดูนะครับเนี่ยนี่เขามาแบบค่อยๆนะครับ มาแบบชะมดชะม้อยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ดู ดูลักษณะ ผิวมะกอกนะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เหมือนลงรักน้ำเกลี้ยงไว้เลยนะครับนี่ ลักน้ำเกลี้ยงหลุดไปเขาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ นี่คือปูนเปลือกหอยของแท้นะครับผงปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย จับแล้วหน่วงมือดีนะครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงาม เพื่อนๆดูแลเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ